มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสุดปังนะคะหรือนี่จะคือ FC แฟนคลับของอุ๋งอิ๋งตัวจริงค่ะพี่น้องอู้คันเว้าถึงว่าแฟนตัวยงคันเว้าถึงว่า FC แฟนคลับตัวจริง นั่นหมายถึงว่าต้องได้ติดตามคักอีหลีเด้อค่ะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต หรือว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานจั่งซี้แหมผลงานเพลงจั่งซี้ค่ะพี่น้องนะสำหรับบุคคลท่านนี้ได้เป็น FC อุ๋งอิ๋งตัวจริงแอดมินเชื่อว่าจั่งซั้นค่ะพี่น้องนะคะแล้วโอ้โหเรียกได้ว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่แหละครับพี่น้องนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในมื้อวานนะคะน้องก็ได้มีการไปทำบุญวันเกิดนะคะซึ่งก็เป็นวันแม่แห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะสำหรับครอบครัวนี้ค่ะพี่น้องบ่ต้องพูดถึงเลยบ่ว่าสิเป็นเรื่องในวันไหนก็ตามครอบครัวนี้ขอเพียงแค่มีโอกาสนะคะไปทำบุญไปแบ่งปันทันทีนะคะในมื้อวานนี้ค่ะพี่น้องก็ได้มีการไปทำบุญนะคะอยู่ที่วัดหนองคูบ้านหนองคูนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มีการไป ทำบุญหลายอย่างด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วเรียกได้ว่าหลวงพ่อนะคะที่ประจำอยู่ วัดหนองคูเนาะพี่น้องเนาะกะนี่ล่ะได้มีการมาถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งมาขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งด้วยค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าแถม มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะหลวงพ่อเพิ่นได้มีการเว้ากับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ค่ะพี่น้องคำคำนี้เรียกได้ว่าทุกคนต้องหยุดชะงักทันทีนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้น ในเรื่องนี้จะคือ FC อุ๋งอิ๋งตัวจริงเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานี่นะคะพี่น้องเดียวสิว่าพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยสกอนบอกเลยนะคะว่า FC แฟนคลับหลายคนตั้งใจฟังคลิปนี้ดีๆไปเบิ่งคลิปนี้กัน
อนุโมทนาจ้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ได้กระทบไหล่เพชรชาวดินแล้ว
อนุโมทนาจ้าเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า
ได้กระทบไหล่เพชรชาวดินแล้ว
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจังใด นะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องในมื้อวานนี้ได้มีการไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะกะ ตอนช่วงยามกลางคืนค่ะพี่น้องของวันที่11 <coughs> 11 สิงหาคม ก็ได้มีการนั่งแพ็คขนมค่ะพี่น้องเพื่อที่จะนำไปทำบุญในวันที่ 12 ก็คือในมื้อวานนั่งลงมือเฮ็ดเองเลยนี่ล่ะนั่งแพ็คขนมค่ะพี่น้องนะคะแล้วในวันที่ 12ยามมื้อเช้าก็เดินทางไปวัดบ้านหนองคูเนาะพี่น้องเนาะก็มาในลุคชุดสีขาวนะคะใส่ผ้าซิ่นผ้าถุงค่ะพี่น้องสวยสดงดงามมากๆเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่อุ๋งอิ๋งทำบุญแล้วนะคะโอ้โหเรียกว่าแทบไม่น่าเชื่อ นะคะหลวงพ่อพากันมาขอถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง นะคะโอ้โหเป็นภาพที่ สิว่าจังไดล่ะ นะคะหลายๆคนก็บอกว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะพี่น้องเนาะนะคะบ่แม่นเพียงแค่หลวงพ่ออยู่ที่วัดหนองคูเท่านั้นค่ะพี่น้อง ไม่ว่าอุ๋งอิ๋งน้องจะไปทำบุญอยู่ที่วัดไหนก็ตามเชื่อบ่คะพี่น้องว่า หลวงพ่อที่ประจำอยู่หมองหันหมองหันจังซี่แหม รู้จักอุ๋งอิ๋งหมดนะคะรู้จักอุ๋งอิ๋งหมดติดตามอุ๋งอิ๋ง เบิด นะคะเป็นจั่งใด นะคะนี่แหละครับพี่น้องเพิ่นจังเอิ้นว่าเป็นสายบุญของแท้ เนาะพี่น้องเนาะเป็นสายบุญของแท้ หลวงพ่อแต่ละวัดจังสิแหม ติดตามอุ๋งอิ๋งดูคลิปอุ๋งอิ๋ง ติดตามก็คือแบบติดตามอีหลีนี่นะคะพี่น้อง ในขณะนี้หลายอย่างที่แอดมินได้ขึ้นคลิปให้ FC แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งเมื่อข้างต้นหลายๆคนอาจจะบอกว่าหรือนี่จะคือ FC อุ๋งอิ๋งตัวจริงเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นสำหรับหลวงพ่อค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้มีการย่างเข้ามาถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋ง นะคะเพิ่นก็เว้าขึ้นมานะคะว่า จะได้กระทบไหล่เพชรชาวดิน เพิ่นว่าจังซี่แหละค่ะพี่น้องเอาฟังอีกทีหนึ่งจะได้กระทบไหล่เพชรชาวดิน นะคะแล้วคนก็สิตีความหมาย อันมีสิว่าต้องตีความหมายไปสองทางก็คือ กระทบไหล่เพชรชาวดินหมายถึงว่า ประมาณแบบว่าพึ่งพาบารมีของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซึ่งคำว่าเพชรชาวดินก็คือบ่งบอกเลยว่าอุ๋งอิ๋งนี่ชัดเจนค่ะพี่น้องเพชรชาวดินนี่หมายถึงว่าดังแล้วแต่บ่เคยลืมถิ่นบ่เคยลืมบ้านเกิดเจ้าของอันนี้ก็คือบ่งบอกถึงอุ๋งอิ๋งอย่างชัดเจนแล้วสำหรับหลวงพ่อเพิ่นบอกว่าจะได้กระทบไหล่เพชรชาวดินซึ่งหมายความว่าสิได้แบบ สิว่าจังไดล่ะเกาะกระแส กับอุ๋งอิ๋งประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องอันนี้คือตีความหมายไปในอีกลักษณะหนึ่ง แล้วอีกในรูปแบบหนึ่งหลายๆคนอาจจะตีความหมายไปว่าเพชรชาวดินหมายถึงเพลง ซึ่งเป็นเพลงใหม่ล่าสุดของอุ๋งอิ๋ง ปล่อยออกมาบ่ทันได้โดนค่ะพี่น้องเป็นเพลงเดี่ยวของน้องเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อ หลายๆคนอาจจะตีเป็นไปอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็น เพิ่นอาจสิหมายถึงชื่อเพลงจังซี่แหมชื่อว่าเพลงเพชรชาวดิน นั่นหมายถึงว่า หลวงพ่อต้องมีการติดตามผลงานของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนนี่ละแอดมินจังบอกว่า เพิ่นเป็น FC ตัวจริงบ่นี่ติดตามผลงานของอุ๋งอิ๋งด้วย สำหรับผลงานเพชรชาวดิน เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดหรือว่า FC แฟนคลับมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะเอากะถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะถือว่าสุดยอดเป็นจังไดเฮาได้เบิ่งเฮาได้เห็นคลิป ลักษณะแบบนี้นะคะเป็นไผไผกะยิ้มไปตามๆกันเอิ้นว่ายิ้มไม่หุบเนาะพี่น้องเนาะถือว่าเป็นครอบครัวนักบุญเป็นครอบครัวสายบุญอีหลี นะคะเป็นครอบครัวสายบุญจริงๆนะคะจนกระทั่ง พระอาจารย์นะคะที่ ได้ประจำอยู่ที่วัดหนองคูค่ะพี่น้องหลังจากที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มีการถวายเงินให้กับพระอาจารย์แอดมินก็บ่ทราบจำนวนเงินค่ะพี่น้องว่าจำนวนเงินเท่าใด แล้วพระอาจารย์หลังจากที่ได้รับเงินจากอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง นะคะท่านก็พูดออกมาเลยนะคะว่าขอให้ ถูกรางวัล30 ล้านเลย เพิ่นว่าจังซี่ล่ะ นะคะ โอ้ ถือได้ว่าไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดแฮงนะคะ สุดยอดแฮงนะคะ แล้วลองสังเกตเบิ่งค่ะพี่น้อง ทำไมอุ๋งอิ๋งน้องถึงแบบวนเวียนอยู่แต่กับวัดแท้ อีหลีเด้นะคะ วนเวียนอยู่แต่กับวัด วนเวียนอยู่แต่กับนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กะนั่นหมายถึงว่าน้องเฮ็ดบุญมาหลายอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บ่ว่าสิเป็นโอกาสใดก็ตามค่ะพี่น้อง ขอเพียงแค่ได้เฮ็ดทำหมดนะคะ ขอเพียงแค่ได้แบ่งปันทำหมดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าสุดยอด นี่ถือว่าเป็นเพชรชาวดินจริงๆนะคะ เป็นเพชรชาวดินจริงๆ หมายถึงว่าดังแล้วแต่ไม่เคยลืมถิ่นกำเนิด ไม่เคยลืมบ้านเกิดตัวเองเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็คือแบบซอยเหลือหยังก็ได้ อุ๋งอิ๋งก็ซอยเบิดค่ะพี่น้อง สำหรับครอบครัวนี้ แล้วก็เป็นจั่งใดแน่สำหรับในมื้อนี้นะคะ ก็ว่ากันว่าเหมือนทีมงานรถตู้นี่ มื้อนี้บ่มีงานไปไสค่ะพี่น้อง เหมือนจะเป็นวันหยุดพักผ่อน หลายคนก็ว่า โอ้ย อวดสว่าแน่นะคะ มีมื้อพักผ่อนนำหมู่อยู่ตั่วนี่ หลายคนก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาได้เห็นบรรยากาศการอยู่ที่บ้านของอุ๋งอิ๋งแล้ว หลายคนก็บอกว่ามักเบิ่งคลิปที่อุ๋งอิ๋งน้องอยู่บ้านจั่งซี้แหม พ่อเอกเพิ่นก็สิแบบมักถ่ายคลิปให้เฮาได้เบิ่งอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็นี่ล่ะ คันพ่อเอกบ่ถ่ายคลิปนี่ เชื่อว่าหลายคนนี่บ่ทนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้อง มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่พ่อเอกต้องถ่ายคลิปลง เพราะว่า FC แฟนคลับแบบรอดูความเคลื่อนไหวของน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็สมกับที่เป็นคนดังอีหลีค่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปกินข้าว ถ่ายคลิปย่าง สิหยังก็ตาม แบบคนแห่ดูเยอะมาก หลายหมื่นซ้ำเด้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดยอดวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับคิดเห็นอย่างไรบ้างกับคำว่า กระทบไหล่เพชรชาวดิน ลองคอมเมนต์มาบอกมาจากันได้เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากแอดมินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ว่าสวัสดีค่ะ